สวัสดีครับผม อยู่กับผม SNACKTEC แล้วผมวันนี้อยู่ในเกม เอ่อ เอ่อ อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อ Parking Master Multiplayer ทู ก็จะเป็นเกมแนว Open World เนาะส่วนหลักๆเลยก็เหมือนช่วงนี้เหมือนกระแสเกม Open World กำลังจะมามาแรงนะค่อนข้างมาแรง เกมนี้เพิ่งจะไปเพิ่งจะเปิดเมื่อปีนี้แหละปีหกห้าเดือนกันยามั้งที่ผมเข้าไปดู ก็ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมมีอะไรบ้าง ก็ในเกมก็จะมีตรงนี้เนาะนี่กล่องแล้วก็จะมีตรงนี้ แต่ต้องดูโฆษณาอ่าอย่างเรามาดูตรงกล่องนี้ นี่อันนี้คือสิบนาทีสิบนาทีเราก็จะเปิดสุ่มกล่อง สีทองแดง พอ อันนี้กล่องสองชั่วโมง เป็นกล่องเงิน silver golden กล่องทองก็วันหนึ่งที่จะเปิดได้ อันนี้ก็จะเป็นลุ้นมีเงินในในเกมนะเป็นเงินเขียวแล้วก็ทองแล้วก็รถ จะเป็นพวกไทซีก็เป็นคลาสซี อันนี้ก็เหมือนกันกล่องทองเอ้ยกล่องเงิน จะเป็นเงินเงินเขียวแล้วก็ทอง ก็พวกบรรดารถคลาสซีถึง B ก็เป็นบางคันนะมาไม่หมดหรอก อันนี้ก็กล่องทอง เงินเขียวทองแล้วก็พวกรถ คลาส C B A ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ รอรอสายฟรีดีฟ่า อย่าซื้อเลยไม่คุ้ม แนะนำมาเราไปดูตรงโซนอื่นกันต่อตรงส่วนอื่นก็จะมีตรงนี้เนาะ จะสามารถสามถุย สามารถเปลี่ยนชื่อได้ นี่ถ้าเปลี่ยนตรงนี้ ถ้าเปลี่ยนก็เจ็ดพันห้า เขียว อันนี้ก็เราจะเรียกโปรไฟล์ได้เปลี่ยนโปรไฟล์ได้ซึ่งผมเป็นเอาเป็นนักผจญเพลิง โปรไฟล์ ก็จะมีตรงส่วนของ quest รายวันก็มีนะ ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ล็อก login รายวันไม่ใช่ผิดผิดผิด นี่ quest รายวัน daily diary เออ daily เออช่างแม่งเหอะ อันนี้ก็จะเป็น quest รายวัน เนาะ อ่าแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนคนขับด้วยนะ นี่นี่นี่อันนี้คนขับ อันนี้เปลี่ยนคนขับก็จะเป็น เอ่อผู้บริหาร business man business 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 อะไรสักอย่างแหละ ก็ร้อยห้าสิบทอง โคตรแพงอันนี้ก็จะเป็นไซ ไซบอกอะไซบอกไม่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 ก็เอาเอาเอาไซบอกอะที่เราลุลุลุทุยเป็นอะไรก็วันนี้ ก็จะเป็นเอ่อหุ่นยนต์เนาะ สองร้อยสิบทอง โคตรแพงแล้วก็ woman
Women.
เนาะ Woman ก็อยู่ที่ห้าพันเขียว แล้วก็ อืม ด้วยพลังแห่งชายชาตรี อันนี้ก็จะเป็นพี่ก้ามนะพี่ก้าม แล้วก็จะเป็นบอดี้การ์ด อันนี้ก็จะเป็น ช่างมันเถอะ เออผมลืมบอกราคาเลย เอามาย้อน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  อันนี้แสนนึงนะ ส่วนบอดี้การ์ดก็ร้อยทอง อันนี้สามหมื่นห้าหมื่นเขียว หมดละ เกมเพิ่งเปิดมันยังไม่น่ามีอะไรเข้ามาเยอะนะ เราไปดูส่วนของรถดีกว่า นี่ส่วนของรถเราก็จะมี มันจะเป็นอก็คือทั้งหมดเนาะ ทั้งหมดของทุกคลาส ไม่ว่าจะเป็น C B A S ก็จะเป็นมีทุกคลาสของรวม อันนี้ซีดานก็จะเป็นรถเก๋ง ทรงเก๋งทรงสี่ประตูประมาณนั้นนะ แฮชแบ็กสามประตู คูเบ้เอ้ยคูเป้คูเบ้คูเบ้อะไรวะ คูเป้สองประตู เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ นี่ ขวัญใจของทุกคนก็ สามสี่ ราคาอยู่ที่สามแสนสี่ ไป ดูอื่นบ้างเมื่อกี้เราไปอยู่ที่คูเป้เนาะ สามห้าก็มีนะ จะมีแบบเงินเขียวแล้วก็เงินทอง เงินทองเราเป็นได้เรื่องในส่วนของ body จะแต่ง body มาให้ อันนี้ super sport ก็คือเหมือนไอ ซุปเปอร์คาร์กับ hypercar น่าจะเป็นรวมกันในนี้ นี่ก็จะเป็นตามนี้เนาะ น่า อ่า Evolution เจ็บใจอยู่นะเมื่อกี้นี้โดนแบนไปไม่ไม่ค่อยถึงร้อยสักที มาเรามาส่วน อันนี้ก็เป็นของ เอส ยู วี คือรถครอบครัวนะ เอส ยู วี รถกระบะ จะมีตรงส่วนนี้ ไปเราไปดูส่วนอื่นต่อ เวลาเรามีน้อยเพราะเขาไม่ได้จ่าย อ่ะ อัปเกรดก็คืออัปเกรดเครื่อง Engine Gearbox Brake Extra Part แล้วก็ เป็นในส่วนของขับหน้าขับหลังขับ C ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็อัพไปเรื่อยๆ เพื่อรถเราจะแรงขึ้น ในส่วนของ custom น่าจะก็จะเป็นพวก มีเปลี่ยนล้อ นี่เปลี่ยนล้อตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์ wing หลัง นี่ก็โช้คแล้วก็ปรับสูงต่ำของรถ ปรับองศารถของล้อ เออเออประมาณนั้นแล้วก็ในป้ายทะเบียน อันนี้เป็นไฟนีออน นีออนก็คือไฟใต้ท้องรถ อ่ะเรามาดูแรกก็คือเปลี่ยนสีเนาะ เปลี่ยนสีเลยปกติ ไม่มีอะไร ไปเราไปดูส่วนของตรงอื่นกันต่อ นี่ก็คือเปลี่ยน สีของกระจกหรือฟิล์ม เปลี่ยนสีล้อ อันนี้ก็จะมีเปลี่ยนสป ก็จะไม่เปลี่ยนของสปอยเลอร์เนาะจะเป็นตรงนี้ อันนี้ skin ก็คือลายที่เราจะแต่งกันก็ เหมือนเดิมเนาะใครที่ชอบใส่ใครที่ชอบเป็นสายแต่งลายก็ประกอบลายกันเหมือนเดิม เนาะก็จะประมาณนี้ ไปเราไปดูส่วนของต่อไปเร็วๆเลยอันนี้ก็นีออน ไฟใต้ท้องรถ ก็ประมาณนี้เราเปลี่ยนได้ อ่าเนี่ยผมยังไม่ใส่ผมให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ก็คือแม็กล้อแม็ก เหมือนเดิม สี่พัน หรือไม่คุณก็ดูวิดีโอ ดูโฆษณา โดยเราไม่ต้องเสียเงินเขียวก็ได้ ไป ส่วนอื่นแมวรอนี่แมว สปอยเลอร์ ก็จะเป็นวิงหลังหรือปีกนี่แหละ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่ โอเคไม่สนใจยังไม่เอาก็เหมือนเดิมดูไอโฆษณาได้ ปรับ camber สูงต่ำปรับโช้ค โอ้ยกระตุกกระตุก อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของปรับการปรับ camber ปรับสูงต่ำของรถอันนี้ camber ก็วันนี้ผมปรับเอียงมานะ อันนี้ผมปรับเอียงมาประมาณนี้ที่ผมปรับอยู่นะ จำไม่ได้แล้ว อันนี้คือปรับสูงต่ำ <laughs> ปรับเป็นไฮดรอลิกเลยเฮ้ย นี่คือการปรับสูงต่ำของรถ ให้ดูนะให้ดูตัวอย่างอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรวะ ลมยางเหรอไม่น่าใช่ ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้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  อันนี้คือ เราจะปรับล้อล้นก็ได้หรือ มุดซุ้มก็ได้ ก็ประมาณนี้นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งขวาก็เหมือนกัน นี่เราจะปรับมาอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ตามสไตล์ก็สามพัน ก็คือรวมทุกอย่างคือปรับไปเสร็จก่อนแล้วค่อยกดซื้อ เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ของ ส่วนของป้ายทะเบียน เราสามารถ เอ่อใส่ตรงอักษรตรงนี้ได้ของเราเนาะ ก็จะมีเลือก ประมาณนี้เลย โอเคไปแบบรวดเร็วก็สองหมื่น โอ้ ต้องเหลือก่อนนะเอาไปดูในส่วนของในเกมว่ามันมีอะไรมั่งก็อันนี้ก็จะเป็น Single Player ก็คือเล่นคนเดียว อันนี้ Multiplayer เล่นหลายคนออนไลน์อันนี้ก็คือเคลียร์ ก็คือทำ เอ่อภารกิจ ซึ่งมันจะได้ เอ็กซ์ พี หรือ เลเวลทำให้เราเลเวลขึ้น แล้วก็จะได้ตังค์เงิน จะได้เงินด้วยเงินเงินเขียวประมาณนี้เนาะ นี่ผมก็เข้าไปให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เออ เข้าไหนดีอะ ถ้าเข้า single player ก็ไม่ค่อย lag ถ้าเข้า multiplayer โคตร lag ของผมโคตร lag เลยอ่ะเดี๋ยวผมเข้า multiplayer ให้ก็ได้ นี่ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะที่แบบมีเลือกการแข่งขันก็จะเป็นตัวนี้ เราสามารถสร้างห้องการแข่งขันได้ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ อันนี้ก็คือสร้างห้องแบบปกติ แต่เราสามารถเข้าไปท้าแข่งกับคนข้างในได้ นี่คือ join room ก็คือเข้าห้องที่คนมีคนจะมีคนสร้างไว้อยู่แล้ว เนาะ หรือจะเป็นพวกพวกเราเงี้ยสร้างไว้เราก็ได้ เราคนที่รู้จักกันเงี้ยเราสร้างไว้สร้างรหัสสามารถใส่รหัสได้เลยนะ โอเค อันนี้ผมก็จะเข้าไปโดยตรงเลย สุ่ม lag ผมบอกให้นะว่า lag lag มาก ซึ่งโทรศัพท์ผมยังร้อนอยู่ตอนนี้ โคตรแหลก เฮ้จะเป็นรถของผม แล้วผมติดอะไรวะ ไอ้บ้าเอ้ย ถอยกันถอยกัน เนี่ยดูดิโคตรแหลกอ่ะ อันนี้ส่วนใหญ่เขาอยู่ตรงนู้นกันเนาะ ถ้าคนอยู่ตรงไหนเยอะๆนั่นแหละจะเป็นที่ขายรถกัน แต่เสียงเกมนี้ค่อนข้างโอเคนะไม่แย่นะ เสียง Honda แปด แปนแปน เออ โอ้ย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 นี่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 มีคนทักแข่ง เฮ้ยเนี่ยมา เจอกับซูบารุป่ะ ผมต้องไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซูบารุเข้ามาว่ะ เฮ้ยแล้วผมติดอะไรเนี่ยโอ้ยแหลก เอาว่ะซูบารุเข้าไปแล้วว่ะ ที่ขึ้นอยู่บนก็จะเป็นเอ่อ เก็บจุด แต่ผมแหลก เดี๋ยวไปนู่นแล้วอ่ะ อ่าแหลก แพ้แน่ แพ้แน่นอน เรียบร้อย รถเขาแรงกว่าก็ต้องยอมเนาะ ยอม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 ไปก่อนยอมไปก่อนผมแหลกผมแหลก ไม่ไหว เดี๋ยวเจอกูนอกรอบ แหลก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  ตอนผมเล่นตอนกลางคืนนี่ไหลแบบลื่นปึ๊ดเลยนะลื่นหัวแตกเลยอะเครื่องไม่ร้อนด้วย แล้วอากาศหนาว เออเออเออ เดี๋ยวเราไปตรงคนเยอะๆกัน นี่ เดี๋ยวแล้ว อือหืออือหือเจอฝูงชน เจอฝูงชน เจอฝูงชน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นี่เราถึงแล้ว อันนี้คือฝูงชน เขาก็จะมาขายรถกันเนาะตรงคนเยอะเราก็สามารถตั้งขายได้ ก็ อยากขายง่ายก็ตั้งสูงตั้งต่ำหน่อย แบบไม่รีบก็ตั้งเพื่อ เก้าแสน เกมนี้ค่อนข้างหาตังค์ เกมนี้ค่อนข้างหาเงินยากนะผมบอกเลยมันก็ไม่ยากเกินไปหรอกแต่คุณต้อง ขยันดูโฆษณาในเกม ส่วนเรื่องการหาเงินเดี๋ยวผมจะมาบอกใน เอ่อ อี พี หน้า ว่ามันทำยังไงหาเงินยังไง เนาะเดี๋ยวก็เจอกันใน อี พี หน้า ถ้าเกิดชอบ ก็ลองมาเล่นลองโหลดเล่นได้เดี๋ยวส่วนลิงก์เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใน description ข้างล่าง ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะ ไม่ขออะไรมากเลย ขอแค่นั้นแหละ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปละเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย ฝากด้วยนะจ๊ะ